ลองอีกทีครับลองอีกที จะมีตัวโฉบนะครับ ค่อยๆเคาะมา อันเอาอีกแล้วครับตัวใหญ่ด้วยครับเอาอีกแล้วครับไซโบครับเอาอีกแล้วครับ ไซโบอีกแล้วครับ นี่อีกตัวนึงนะครับ เล่นจะเข้าหมดนะครับ บอสอีกแล้วครับ ไซส์นี้ทั้งนั้นเลย นี่ครับ ผมต้องลงไปเอานะครับ รอบที่สองนะครับ ไซส์บอสทั้งนั้นเลยครับ บอสครับสามตัว น่าเชื่อนะครับ ทีมด้วยครับ